ด้านนี้คือด้านที่ลงด้วยฟองน้ำชุบน้ำนะคะ ด้านนี้คือด้านที่ลงด้วยนิ้วเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือพักก่อนเพราะว่าสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง peary Official เนาะวันนี้นะคะก็มากันแบบหน้าสดเลย เพราะว่าเราอ่ะจะมารีวิวเป็นตัวรองพื้นกันนั่นเองนะคะ ตัวที่แพรจะมารีวิวเนี่ยตัวนี้ก็เป็นรองพื้นแบบซองหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะแพรซื้อมาที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็นแบรนด์นี้เลย MERREZCA ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่มีชื่อว่า Skin Up Liquid Foundation เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้เขาก็มีคำเคลมประมาณว่าเนี่ยมีคำเคลมสามตัวนี้นะคะ ตัวแรกเนี่ยนะคะจะช่วยในเรื่องของการปกปิดนะบริเวณใต้ตาที่เป็นรอยดำรอยแดง ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของทำให้ผิวที่แบบดูหมองคล้ำดูแบบสว่างกระจ่างใสขึ้น ตัวที่สามที่เคลมมาเลยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการช่วยควบคุมความมันนั่นเองนะ ตัวนี้เขาเป็นสี light beige นะคะ นี่นะ เหมาะกับคนที่มีผิวขาวเหลืองนะคะ แล้วก็ใครที่มีผิวปกติไปจนถึงแบบผิวมันอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะเหมาะเนาะ แล้วก็ไม่ได้เคลมมาว่าเหมาะกับคนที่มีผิวผสมหรือว่าผิวแบบค่อนข้างแห้งนะคะ อันนี้เราก็เป็นแบบแนวผิวผสมเนาะ ก็จะมาดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหม เนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ พอแบบบีบออกมาแล้วอะเนื้อค่อนข้างที่จะเกาะกับผิวของเราได้ดีเลยนะ มันไม่แบบไหลเยิ้มนะคะ แล้วก็เกลี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะ มันมีความเป็นแบบค่อนข้างที่จะออกไปในทางครีมครีมมูสมูสเลยนะคะ เนื้อค่อนข้างนิ่ม เกลี่ยง่ายเนื้อบางเบานะคะทุกคน แต่ว่าเนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะสีสว่างไปกว่าสีแพรแน่ๆแล้วแหละ อันนี้คือด้านที่ยังไม่ได้ลงนะคะ อันนี้คือด้านที่ลงแล้ว มันก็จะมีความแบบเล่นแสงขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ มันก็ไม่ได้เชิง matte ไปซะทีเดียวนะคะ มันเป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่จะ semi matte ด้านนี้แพรจะลงด้วยนิ้วนะคะ แล้วด้านนี้แพรจะลงด้วยฟองน้ำนะจ๊ะเนื้อเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็พอเกลี่ยไปแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแนบสนิทกับผิวเลยนะ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่บางเบาเลย ไม่ได้หนักหน้านะคะ สีคอกับสีหน้านี่คือคนละสีกันเลยนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมลงคอนะ เนื้อเนียนมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็ในเรื่องของการปกปิดเนี่ย ช่วยในเรื่องการปกปิดได้อืมประมาณปานกลางแล้วกัน เพราะว่ามันก็ยังเห็นพวกรอยดำตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้อยู่ดีนะคะ แต่ถามว่าตรงช่วงที่เป็นบริเวณตรงเนี้ยมันดูแบบเออสว่างแล้วก็ดูแบบไบรท์แล้วก็ดูป๊อปขึ้นมาไหม อันนี้ก็คือใช่นะคะ มันดูแบบสว่างขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยด้วยสีของเนื้อของเขาเองเนี่ยมันดูมีความสว่างอยู่แล้วเนาะแล้วยิ่งมาใช้กับคนที่มีผิวสองสีแบบเราอ่ะมันก็เลยดูแบบเออ bright ขึ้น ในกล้องเนี่ยแพรไม่แน่ใจว่ามันดูความแตกต่างกันชัดเจนไหมแต่ว่าณตอนนี้ที่แพรดูในกระจกอ่ะ ด้านเนี้ยที่ยังไม่ได้ลงอ่ะมันก็จะดูแบบคล้ำมากกว่าแต่ช่วงตรงเนี้ยมันจะดูแบบมีความใสกระจ่างขึ้นมามากกว่าเนาะเดี๋ยวด้านเนี้ยแพรจะลงด้วยฟองน้ำที่ชุบน้ำนะคะแล้วเราจะมาดูกันว่าด้านที่ลงด้วยฟองน้ำกับด้านที่ลงด้วยนิ้วมือเนี่ยมันจะมีความแตกต่างของ layer กันประมาณไหนนะคะก็เดี๋ยวเรามาลงกันเลยแล้วกันนะจ๊ะ ตอนนี้แพรลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนด้านนี้คือด้านที่ลงด้วยฟองน้ำชุบน้ำนะคะด้านนี้คือด้านที่ลงด้วยนิ้วเนาะสังเกตได้ไหมว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง ก็ทุกคนลองสังเกตดูนะคะสิ่งที่แพรรู้สึกตอนนี้เลยนะด้านที่ลงด้วยฟองน้ำอ่ะมันจะมีความดูแบบ light กว่าดูบางเบากว่าด้านที่ลงด้วยนิ้วนะแต่ถามว่าในเรื่องของการปกปิดยังอยู่ไหมปกปิดได้ดีเหมือนกับด้านนี้เลยแต่ว่ามันมีความบางเบากว่าไม่รู้ว่าทุกคนแบบเห็นจากกล้องไหมนะคะดูได้เลยนะ อันนี้มันก็จะมีความแบบตึบๆมาด้านนี้ก็จะมีความแบบเออบางเบาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะคะก็อ่ะแล้วแต่ทุกคนจะเลือกกันเลยนะแต่ส่วนตัวแพรนะแพรชอบด้านนี้นะคะที่แบบเออมันดูแบบไม่ได้ตึบจนเกินไปแล้วก็มันดูแบบไม่ได้บางเบาจนเกินไปแต่ทั้งสองด้านเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างกว่าพื้นเพเออพื้นเพ <laughs> พื้นผิวของแพรนะจ๊ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาลองการคุมมันของเขาให้ดูกันแล้วกันนะจ๊ะก็ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนแบบเล็กๆน้อยๆแล้วกัน เอาจริงๆตอนนี้รำคาญผมมากเลยอะอยากตัดผมแต่ก็ไม่รู้ว่าแบบจะตัดทรงอะไรดีเพราะผมมันเป็นแบบผมหยักศกอะก็ยังแบบเซ็งๆอยู่นะคะมันดูแบบหย่อยๆฝอยๆไงก็ไม่รู้นะอ่ะเอ่อผมที่ <laughs> ไม่ใช่ผมผิวที่ได้ตอนนี้นะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอย่างที่แพรบอกไปเลยว่าเขาปกปิดได้ประมาณปานกลางเนาะซึ่งถ้าเกิดใครที่ต้องการแบบ ไม่เห็นรอยด่างดำเลยหรือแบบไม่ต้องการให้เห็นจุดบกพร่องบนใบหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย ยังคงต้องใช้คอนซีลเลอร์ในการเข้ามาช่วยอยู่นะคะรู้สึกว่าผิวมันมีความเป็นธรรมชาติดูค่อนข้างสวยนะคะถึงอาจจะไม่ได้แบบ perfect แบบปกปิดกริบอะไรขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยพอใจกับผิวแบบนี้มากๆเลยนะเออก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะตอนนี้ก็จะประมาณจะสี่โมงแล้วนะคะ นี่เนาะจะสี่โมงแล้วนะซึ่งส่วนตัวแพรจะ test ให้เรื่อยๆแล้วกันจนกว่าจะมาปิดคลิปกันเนาะก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงแล้วกันว่าผิวของแพรเนี่ยมันจะเป็นไปในทางไหนนะว่ามันจะมีความมงความมันอะไรเกิดขึ้นมามากน้อยแค่ไหนนะคะก็บอกก่อนแล้วกันว่าตอนนี้แพรไม่ได้ลงแป้งไม่ได้เซตแป้งเลยเนาะเพราะว่าอยากจะทดสอบการคุมมันของเขาแบบ ให้มันแบบชัดเจนไปเลยนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของแป้งเนี่ยอาจจะไม่ได้เซตกัน ก็เดี๋ยวกลับมาสรุปกันอีกทีแล้วกันนะคะ ว่ารองพื้นตัวนี้เขาจะช่วยคุมมันได้ดีขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ก็คือหน้าดูแบบ matte matte ดูมีความฉ่ำๆนะคะ มันไม่ได้ matte ไปเลยนะทุกคน คือแบบเออชอบงานผิวแบบนี้มากนะ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งกับอีกจะครึ่งแล้วนะคะทุกคน คือตอนนี้ก็ถอดคอนแทคแล้วก็เปลี่ยนเสื้อมานิดหน่อยนะ ผิวเนี้ยหลังจากผ่านไปแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เนี่ยมันจะมีความแบบ dewy dewy หน่อยๆ ก็ไม่ได้เชิงแบบว่า matte matte ไปซะทีเดียว มันก็จะมีแบบเป็นเหมือน semi matte อย่างที่แพรบอกไปเนาะ ก็จะมีความมันที่เป็นเหมือนแบบเออธรรมชาติที่มันจะต้องมันอะไรเงี้ย แต่ว่าถามว่ามันมากขนาดนั้นไหมก็ไม่นะคะ มันดูแบบเออไม่ไม่ค่อยมันเลยนะ งานผิวแบบเนี้ยแพรชอบนะส่วนตัวเลย ถามว่ามีหลุดไปบ้างไหม ก็มันจะมีหลุดไปในช่วงที่แบบเออใส่แมสอะไรเงี้ย ก็จะหลุดไปตรงนี้บริเวณนี้เล็กน้อยนะคะ เนี่ยหลุดไปนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าการปกปิดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังอยู่ในปานกลางเหมือนตอนที่ก่อนจะเริ่มเก็บผลกันนะคะ ส่วนตัวแพรนะ แพรว่างานผิวสำหรับครีมซองตัวเนี้ยเป็นงานผิวที่โอเคมากๆเลยนะทุกคน คือน่าจะชอบกันเลยแหละ เพราะว่ามันดูแบบเออมีความ dewy ด้วยไม่ได้ matte จนเกินไปเหมือนแบบ ปกปูนนะคะ แล้วก็มันเล่นแสงด้วยนะ สังเกตได้ไหมว่ามันจะมีความแบบ เหมือนทำให้ผิวมันดูวาวๆด้วย อันนี้แพรชอบมากๆ แต่มันก็จะมีในเรื่องของสีหรือโทนอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะสว่างไปกว่าสีผิวของแพร แต่ก็โทษเขาไม่ได้ เพราะว่าสีของเขาบอกไว้แล้วเรียบร้อยว่าเหมาะกับคนที่มีผิวขาวเหลืองนะคะ แต่ส่วนตัวแพรเนี่ยเป็นคนที่ผิวสองสีนะคะ ฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยมันก็จะดูสว่างกว่าผิวของแพรจริงๆไปค่อนข้างมากเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะออกซิไดซ์ไปแล้วก็ตาม เขาก็ยังมีความสว่างกว่าสีผิวจริงๆของแพรอยู่นะ ในกล้องเนี่ยมันอาจจะดูแบบเออโอเคหน่อย แต่ว่าพอเราไปโดนแดดจริงๆ แล้วแบบไปเห็นแสงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เรา เราคิดว่ามันค่อนข้างที่จะสว่างไปกว่าผิวของเราจริงๆเลยด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ก็ จะเป็นประมาณนี้ แต่โดยรวมแบบ finish ของความเป็นงานผิวอะไรอย่างเงี้ย คือชอบ แต่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดเขามีหลายๆสีอะแพรก็แบบเออเลือกครีมซองตัวนี้มาใช้อย่างแน่นอนนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือพักก่อน เพราะว่าหน้ามันแบบ เออนะ มันไม่เข้ากับสีเรานะคะ นั่นแหละประมาณนั้น ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เวลากดกระดิ่งเนี่ยอย่าลืมกดรับข้อมูลทั้งหมดด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแพรเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนแบบ ไม่แจ้งเตือนแล้วก็วิวตกมากเลยนะคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจดีๆให้กับแพรต่อไปนะคะ ก็ไปแล้ว บาย